อยู่กับรายการ KCT Talk คุยทุกเรื่องที่อยากคุย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอุ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์นิวัฒน์หรืออาจารย์ตั้มนะคะขออนุญาตเรียกอาจารย์ตั้มนะคะค่ะอาจารย์ตั้มคะใน
เรียกอาจารย์ตั้มเนี่ยครับ ฮะ
PM School ของ KCT อะค่ะตอนเนี้ย รันเขาทำเรื่องอะไรอยู่แล้วก็บทบาทของ PM School ของ KCT เนี่ยทำอะไรบ้าง
PM School เนี่ยจริงๆแล้วเราเป็นการรวมกลุ่มของ Project Manager นะครับที่ส่วนใหญ่เรามี
ค่ะ
Certificate
อ๋อ
PMP
โอ้
Certified จาก PMI Institute จากอเมริกานะฮะก็
อ๋อ
รวมกลุ่มกันขึ้นมาในกลุ่มนี้เรามีแนวคิดที่จะเรารู้สึกเราอยากจะแชร์นะฮะ knowledge หรือวิธีการบริหารโครงการแบบมืออาชีพ
อืม ค่ะ
คือเรามีความรู้สึกว่าทุกๆคนเนี่ยเคยร่วมงานโครงการไม่ว่าจะเป็น part ไม่ว่าจะเป็น engineer เป็น Project Manager Project Engineer
อื ม ค่ะ
เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ย คนที่เข้ามาร่วมเนี่ยเข้ามาร่วมโครงการโดยที่ accidental หรือว่า บทบาทพาไปให้เป็น Project Manager
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทียังไม่ ผมใช้คำว่ายังขาดความรู้ความเข้าใจ
ค่ะ
ในบทบาทของ Project Manager ที่แท้จริง ทุกคนผมเชื่อว่าเก่งนะครับถึงได้เป็น
ค่ะ
Project Manager มีความรู้ทางด้าน
ค่ะ
Technical มีความรู้ทางด้าน Communication แต่ภาพรวมของโครงการทั้งหมดเนี่ยบางทีก็อาจจะยังไม่ได้รับการ
ค่ะ
บอกกล่าว หรือได้รับการอบรมเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่มารวมกลุ่มเนี่ยเราต้องการจะแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์สิ่งที่เราพบเจอนะครับเพื่อที่จะนำส่งต่อประสบการณ์เนี่ยเพื่อให้แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยได้บริหารโครงการได้ดีขึ้น
ค่ะ
สามารถจะนำส่ง value ของโครงการให้กับลูกค้าให้กับองค์กรได้ดีขึ้นครับอันนี้เป็นความคิดของกลุ่มเรา
อ๋อ ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ ทราบมาว่าอาจารย์ตั้มเองก็ทำ project หลากหลายพอจะแชร์ scope project ที่ทำอยู่หรือว่า project ไหนที่เคยผ่านมาแล้ว สัก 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 project ได้ไหมคะที่
ส่วนมากก็จะทำผมอยู่ในวงการน้ำมันนะครับก็จะทำโครงการหลากหลาย
อืม
นะครับเป็นโครงการที่จะเป็นอย่างเช่นโรงกลั่นน้ำมันนะครับโรงปิโตรเคมีบนฝั่ง
ค่ะ ค่ะ อา
นะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับแล้วก็จะเป็นงานที่เป็น
โอ้โฮ
offshore platform นะครับเราก็จะทำการพวกออกแบบ
อืม โอ้
นะครับเพื่อที่จะทำแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานที่เราทำ
ที่ทำอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ซึ่งก็จะมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้ด้วย
ก็จะเป็นเชี่ยวชาญในด้าน field ของ
field ของธุรกิจนี้
ที่เริ่มต้นเรา basic มาทางนี้อยู่แล้วนะครับ
อา อ๋อค่ะแล้วก็ทราบมาว่าอีกท่านหนึ่งที่เป็น เป็นผอของทาง PM School เองเนี่ยค่ะเป็นหัวหน้าทีม ท่านก็อยู่ที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ท่านทำโปรเจกต์อะไรอยู่คะตอนนี้
ก็ทำ
อาจารย์ชื่ออาจารย์อะไรนะคะ
ชื่ออาจารย์หลีครับอาจารย์หลีใช่ครับอาจารย์หลีก็จะแต่จริงๆเป็นเหมือนเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วกันนะครับก็จะทำงานอยู่ที่อินโดนีเซียนะท่านก็มีประสบการณ์เยอะทำทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทั้งบริษัทชั้นนำบริษัทน้ำมันชั้นนำ
อาจารย์ลีนะคะ อา อา โอเค ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านก็ทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับเป็นลักษณะของ
ค่ะ
expatriate นะครับ
อืม
เป็นคนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศแล้วก็มีลูกน้องเป็นmultinational นะก็ทำงานกับกลุ่มของหลากหลายเชื้อชาตินะครับหลากหลายประสบการณ์ซึ่งก็น่าภูมิใจว่าแกสามารถจะดูแลงานได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นก็เหมาะสมแล้วครับที่เป็นหัวหน้าทีมของเรา
อืม หลากหลาย อืม โอ้โฮ เออ อืม ใช่ไหมคะ เราไม่เพียงแค่ดูแลงานอย่างดีแต่ช่วยในเรื่องของการ improve หลักสูตร เหมือนกับช่วยในการ develop ให้ดีขึ้นแล้วก็มีเคสมาช่วยแชร์แบ่งปันด้วยใช่ไหมคะคุณตั้ม
นะ ใช่ครับ ใช่ครับทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากประสบการณ์ที่แกกลั่นกรองและสามารถที่นำมาเป็นองค์ความรู้และนำมาส่งมอบให้กับทุกๆท่านหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเราได้นะฮะ
อา อา โอ้โฮ สุดยอดเป็นทั้งมีความรู้ทั้งเรื่อง Certify แล้วก็ประสบการณ์ที่แน่นๆมากๆกี่ปีแล้วนะคะอาจารย์ที่อยู่ในฝ่ายนี้
ใช่ครับ อ๋อตอนนี้ผมทำงานจริงๆเริ่มตั้งแต่ปี1996หรือปี2539ก็
โอ้โฮ
28 29ปีแล้วครับ
โอ้โฮ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความเชี่ยวชาญ
ครับ
ค่ะเพราะว่ามันคงเกินล้ำไปแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านตั้มคะ หลักสูตร PMP ค่ะที่เป็น cert ของ PMI อะค่ะ ถ้ามองว่าเรื่องที่จำเป็นและก็มีความสำคัญที่ควรจะรู้ อย่างเร่งด่วนน่ะค่ะ มันน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่จะทำให้เราทำงานในฐานะของ Project Management Project Manager เนี่ยได้ดี
ผมก็เชื่อว่าทุกๆ knowledge area นะครับของ PMI สำคัญหมดนะครับเพียงแต่ว่ามันมี knowledge area หนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญเป็นพิเศษและคนมักจะมองข้ามไป ก็คือ stakeholder management นะครับ เรามักจะหา stakeholder ไม่ครบในโครงการเรา มักจะมี stakeholder ที่เขาเกี่ยวข้องกับโครงการเราซ่อนอยู่ แต่เราไม่ได้ ให้ความสำคัญเขาเราหาเขาไม่เจอ stakeholder เหล่านี้เนี่ยบางครั้งพอเราไปพบเขาเนี่ยเขาจะอยู่ในสถานะที่เขาไม่พอใจหรือเขารู้สึกว่าเขาไม่รับทราบโครงการเรา แล้วเขาอาจจะไม่ได้ support โครงการเราเท่าที่ดีพอ นะตัว PMI เนี่ยก็จะช่วย identify ว่าจริงๆเราควรจะหา stakeholder ยังไงบ้าง แล้วหลังจากหาเขาให้เจอปุ๊บเนี่ยเราควรจะ manage เขาให้ได้ดี เพราะอะไรรู้ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยในโครงการเราเนี่ยทุกอย่างไม่มี perfect นะครับในเนื้องานใน schedule ใน contract ทุกอย่างมักจะมีอุปสรรคนะครับแต่การที่บริหาร stakeholder ได้ดีเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราเอาชนะ นะครับสิ่งที่มันไม่ได้เขียนหรือไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนนะจากการพูดคุยจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับ stakeholder สามารถทำให้เรา overcome อุปสรรคต่างๆของโปรเจกต์ได้ ผมเชื่อว่าตัวนี้คือ key หลักสำคัญของการบริหารโครงการครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นิวัติ คล่องวานิชหรืออาจารย์ตั้มนะคะที่ได้ให้เวลากับ KCT Talk ของเรานะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะมีความรู้หรือความเข้าใจในเรื่องของ Project Management ที่เป็น Certified ของ PMI นะคะ ฝากติดตามช่อง KCT Talk ของเรา ซึ่งครั้งหน้านะคะ เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญรวมถึงอาจารย์ตั้มเองมาร่วมพูดคุยในเรื่องของตัวโปรเจกต์ในบทต่างๆ ทั้งหมด 15 บทใช่ไหมคะอาจารย์
ก็มีประมาณ10 กว่าบท
ค่ะ 10 บทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่แต่ละบทให้ฟังเลยค่ะว่าแต่ละบทมีความสำคัญหรือหัวใจของบทนั้นๆเป็นอย่างไรบ้าง พบกันนะคะ